สวัสดีครับทุกท่านก่อนอื่นผมขอเชิญทุกท่านกดสมัครสมาชิกช่องของเราไว้ก่อนเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญที่ระลึก และของสะสมที่มีคุณค่าในประเทศไทยทุกเรื่องราวที่เรานำเสนอจะเป็นทั้งความทรงจำและความรู้สำหรับผู้ที่รักในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศไทยวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทของประเทศไทยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญที่หลายท่านอาจเคยเห็นผ่านมือมาแล้ว แต่ไม่ได้สนใจจริงจังเหรียญนี้ไม่ได้เป็นแค่เศษ เหรียญธรรมดาที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่กลับเป็นชิ้นงานสะสมที่บันทึกช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถูกออกแบบและผลิต ในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ลักษณะของเหรียญมีความเรียบง่ายแต่ทรงคุณค่าด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญไทยยุคนั้นการออกแบบนี้สะท้อนถึงความผูกพันของประชาชนต่อพระมหากษัตริย์สำหรับผู้ที่สนใจสะสมเหรียญเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถือเป็นเหรียญที่น่าสนใจมากเพราะมีจำนวนการผลิตจำกัดเหรียญที่อยู่ในสภาพใหม่หรือมีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยมักจะมีมูลค่ามากกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมา นานหนึ่งในคุณค่าของเหรียญนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินเพียงอย่างเดียวแต่ยังอยู่ที่เรื่องราวและความทรงจำ ที่มันสื่อสารออกมาเหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยของประเทศไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นตัวแทนของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมในช่วงนั้นหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเหรียญหนึ่งบาทธรรมดาจึงกลายเป็นของสะสมที่มีค่าคำตอบอยู่ที่ความหายากและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีการผลิตจำกัด และบางรุ่น ยังมีความแตกต่างของรายละเอียดเล็กๆที่สะสมแล้วสามารถบอกเล่าเรื่องราวของยุคนั้นได้นอกจากนี้เหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังสะท้อนถึงศิลปะการออกแบบของยุค เจ็ดสิบ ซึ่งเน้นความเรียบง่ายแต่สง่างามการแกะสลักรายละเอียดบนเหรียญแสดงให้เห็นถึงฝีมือของช่างไทยในสมัยนั้นเหรียญนี้ไม่ได้เป็นแค่เงินแต่เป็นงานศิลปะขนาดเล็กที่ประชาชนสามารถจับต้องได้หากเราลองดูด้านหลังของเหรียญเราจะพบกับตราอักษรไทยที่บ่งบอกถึงปีที่ผลิตรวมถึงสัญลักษณ์ของประเทศไทยในสมัยนั้นการสังเกต รายละเอียดเหล่านี้ทำให้เราสามารถแยกแยะเหรียญจริงจากของปลอมได้และยังช่วยให้ผู้สะสมเข้าใจคุณค่าของเหรียญในเชิงลึกมากขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นสะสมเหรียญการมีเหรียญหนึ่งบาท ทอปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะเหรียญนี้มีทั้งคุณค่าทางการเงินและคุณค่าทางจิตใจการสะสมเหรียญไม่ใช่เพียงแค่การเก็บเงินแต่เป็นการเก็บเรื่องราวของประเทศและช่วงเวลาที่สำคัญสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นคือความทรงจำส่วนตัวของผู้ที่มีเหรียญอยู่ในครอบครองหลายท่านอาจเคยใช้เหรียญนี้ในการซื้อของหรือเคยเห็นเหรียญนี้ในช่วงวัยเด็กการสะสมเหรียญจึงเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันอีกสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นตามเวลาเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และ หายากสามารถมีมูลค่ามากกว่าราคาหน้าเหรียญหลายเท่า ผู้สะสมมืออาชีพมักมองหาเหรียญที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับคอลเลกชันของตนสำหรับท่านที่สนใจข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเหรียญนี้การศึกษาเกี่ยวกับปีที่ผลิตลักษณะการออกแบบ และจำนวนการผลิตจะช่วยให้เข้าใจมูลค่าของเหรียญมากขึ้น การเก็บบันทึกและสังเกต รายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้ทำให้การสะสมเหรียญมีความสนุกและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นการรักษาเหรียญให้อยู่ในสภาพดีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสภาพเหรียญมีผลโดยตรงต่อมูลค่าการเก็บเหรียญในกล่องเก็บเหรียญหรือซองใสที นำเหมาะสมจะช่วยป้องกันความเสียหาย และทำให้เหรียญคงคุณค่าได้นานหลายปีเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่เพียงแต่เป็นเงินแต่ยังเป็นตัวแทนของยุคสมัย ที่น่าสนใจในประเทศไทย การสะสมเหรียญเช่นนี้ทำให้เราสามารถเข้าใจและชื่นชม ประวัติศาสตร์ไทยผ่านสิ่งของเล็กๆ ที่เราจับต้องได้หลายท่านอาจคิดว่าเหรียญเล็กๆ แบบนี้ไม่คุ้มค่าแต่ถ้าเรามองลึกลงไป ในรายละเอียดเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ และความทรงจำส่วนบุคคลสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เหรียญนี้มีความพิเศษ และน่าสะสมอีกหนึ่งข้อดีของเหรียญนี้คือสามารถนำไป แลกเปลี่ยนหรือขายต่อได้ในราคาที่สูงขึ้นสำหรับนักสะสมมืออาชีพการหาข้อมูลและเข้าใจคุณค่าของเหรียญอย่างละเอียด จะช่วยให้ตัดสินใจซื้อขายได้อย่างมั่นใจหลายครั้งที่เราพบว่าเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อยู่ในชุดเหรียญเก่าเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มักจะถูกเก็บไว้เป็นของสะสมพิเศษ เหรียญเหล่านี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวของยุคนั้น และทำให้ผู้สะสมรู้สึกเชื่อมโยงกับอดีต สวัสดีครับทุกท่านก่อนอื่นอย่าลืมกดสมัครสมาชิกช่องของเราก่อนเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดเรื่องราวเหรียญเก่าเหรียญที่ระลึก และของสะสมที่มีคุณค่าในประเทศไทย วันนี้เราจะพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทของประเทศไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญที่หลายท่านอาจเคยเห็นผ่านมือมาแล้ว แต่ยังไม่เคยรู้ถึงคุณค่าและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นเหรียญที่สะท้อนถึงยุคสมัยของประเทศไทย ในช่วงกลางทศวรรษ เจ็ดสิบ การออกแบบเหรียญนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสง่างามด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งถือเป็นสอ ยัญลักษณ์แห่งความรักและความผูกพันของประชาชนต่อพระมหากษัตริย์สิ่งที่ทำให้เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีความพิเศษ ไม่ใช่แค่ตัวเลข หรือวัสดุที่ใช้แต่คือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังเหรียญปีนั้นประเทศไทย อยู่ในช่วงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมหลายด้านเหรียญนี้ จึงเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าของประเทศสำหรับผู้สะสมเหรียญเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถือเป็นเหรียญที่น่าสนใจ เพราะมีจำนวนการผลิตจำกัด เหรียญที่อยู่ในสภาพดีจะมีมูลค่าสูงกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานานการสังเกต รายละเอียด เช่นรอยสลักของพระบรมรูป หรือรายละเอียด นิยศด้านหลังเหรียญจะช่วยให้คุณสามารถประเมินมูลค่าได้หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมเหรียญธรรมดาอย่างหนึ่งบาท ถึงมีมูลค่า คำตอบอยู่ที่ความหายากและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เหรียญบางรุ่นของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีรายละเอียดพิเศษ เช่นตัวเลขปีที่ผลิตที่แตกต่างหรือขอบเหรียญบางแบบที่ผลิตจำกัด เหรียญเหล่านี้กลายเป็นของสะสม ที่มีคุณค่าอย่างรวดเร็วนอกจากนี้เหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังสะท้อนถึงศิลปะการออกแบบของยุค เจ็ดสิบ การแกะสลักพระบรมรูปและสัญลักษณ์ต่างๆแสดงให้เห็นถึงฝีมือของช่างไทยในสมัยนั้น เหรียญนี้ไม่ได้เป็นแค่เงินแต่เป็นงาน ศิลปะขนาดเล็กที่สะท้อนถึงรสนิยม และความคิดสร้างสรรค์ของยุคนั้น การสะสมเหรียญไม่ใช่เพียงแค่เก็บเงินแต่เป็นการเก็บเรื่องราวของประเทศไทย ในอดีตการมีเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในคอลเลกชันของคุณเป็นเหมือนการเก็บความทรงจำและประวัติศาสตร์เอาไว้ให้รุ่นต่อไปสำหรับผู้เริ่มต้นสะสมการเริ่มจากเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะเหรียญนี้มีทั้งคุณค่าทางจิตใจศิลปะและความทรงจำส่วนบุคคล การเรียนรู้รายละเอียดของเหรียญการสังเกตรอยขีดข่วนหรือความแตกต่างเล็กๆจะทำให้คุณเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของเหรียญอีกสิ่งหนึ่ง งอที่ทำให้เหรียญนี้น่าสะสมคือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นตามเวลาเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และหายากสามารถมีมูลค่ามากกว่าราคาหน้าเหรียญหลายเท่านักลงทุนและนักสะสมมืออาชีพมักมองหาเหรียญเหล่านี้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับคอลเลกชันหากเราลองดูด้านหลังเหรียญจะเห็นสัญลักษณ์และตัวอักษรไทยที่บ่งบอกถึงปีที่ผลิตและสัญลักษณ์ประเทศไทย การสังเกตรายละเอียดเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถแยกแยะเหรียญจริงจากของปลอมได้และยังทำให้เข้าใจประวัติศาสตร์ของเหรียญในเชิงลึกมากขึ้น การเก็บรักษาเหรียญเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญการเก็บเหรียญ ในกล่องเก็บเหรียญหรือซองใสที่เหมาะสม จะช่วยป้องกันความเสียหาย และทำให้เหรียญคงคุณค่าได้นานหลายปีเหรียญที่ถูกเก็บรักษาอย่างดีจะมีราคาสูงกว่าเหรียญที่ใช้แล้ว หรือเก็บในสภาพไม่เหมาะสมหลายท่านอาจคิดว่าเหรียญเล็กๆแบบนี้ไม่คุ้มค่าแต่หากมองลึกลงไปเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ มีทั้งคุณค่าทางประวัติศาสตร์ศิลปะและความทรงจำส่วนบุคคลสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เหรียญมีความพิเศษและน่าสะสมการสะสมเหรียญยังช่วยให้เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศผ่านสิ่งของที่จับต้องได้การดูแลและสังเกต รายละเอียดบนเหรียญทำให้ผู้สะสมใหม่ ได้เรียนรู้เรื่องราวของยุคนั้นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม นอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังสามารถแลกเปลี่ยนหรือขายต่อได้ในราคาที่สูงขึ้นสำหรับนักสะสมมืออาชีพการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับปีที่ผลิตลักษณะและจำนวนการผลิตของเหรียญจะช่วยให้ตัดสินใจซื้อขายได้อย่างมั่นใจหลายครั้งที่เราพบว่าเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อยู่ในชุดเหรียญเก่าเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มักจะถูกเก็บไว้เป็นของสะสมพิเศษเหรียญเหล่านี้สามารถบอกเล่าเรื่องราวของยุคนั้นและทำให้ผู้สะสมรู้สึกเชื่อมโยงกับอดีต สำหรับผู้ชมที่สนใจเริ่มสะสมเหรียญการเริ่มจากเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นการเริ่มต้นที่ดีการเก็บสะสมเหรียญไม่เพียงแต่เป็นงานอดิเรกแต่ยังเป็นการเรียนรู้และชื่นชมศิลปะและประวัติศาสตร์ไทยหลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมเหรียญเก่าเล็กๆแบบนี้จึงน่าลงทุนเหรียญปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นอกจากมีคุณค่าในตัวเองแล้ว ยังมีโอกาสเพิ่มมูลค่า ตามเวลาเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และหายากมักมีราคาสูงในตลาดนักสะสม นอกจากนี้การสะสมเหรียญยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนรุ่นเก่า และคนรุ่นใหม่ เหรียญเหล่านี้เป็นสิ่งของที่ทำให้เรารำลึกถึงความทอ รงจำในอดีตและส่งต่อเรื่องราวเหล่านั้น ให้กับคนรุ่นต่อไปการสังเกต รายละเอียดบนเหรียญเช่น รอยสลักของพระบรมรูป หรือความแตกต่างของตัวเลขปีผลิตจะช่วยให้คุณสามารถประเมินมูลค่าของเหรียญได้การศึกษารายละเอียดเหล่านี้ทำให้การสะสมเหรียญมีความสนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้น ก่อนจบวิดีโอวันนี้เรามาพูดถึงมูลค่าเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กันบ้างเหรียญที่อยู่ในสภาพดีและหายากมีมูลค่าประมาณ สองพันหนึ่ง ห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับสภาพ และรายละเอียดของเหรียญแต่ละเหรียญเหรียญที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุด และมีรายละเอียดครบถ้วน สามารถทำราคาสูงสัก ดูในช่วงนี้ดังนั้นหากคุณมีเหรียญหนึ่งบาทปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อยู่ในครอบครองอย่าเพิ่งมองข้ามมันเหรียญนี้ไม่เพียงแต่เป็นเงินแต่ยังเป็นของสะสมที่มีคุณค่า และเป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์ไทย